เว้าเลยเนาะเนี่ย
ผมว่าผมจริง
มื้อนี้มาเยี่ยมอัน ขอนิ้วแหน่ขอนิ้วแหน่ เอฟ ซี เนี่ยเอาน้ำหมักมาให้พร้อมใกล้ๆพร้อมเนี่ยโอ้บ่แม่นถ้วยน้อยๆเด้อครับเนี่ย เอฟ ซี อย่าว่ามันน้อยเด้บ่แม่นถ้วยสามกิโลพุ่นว่ามือมือผมนี่มือผมบ่แม่นน้อยๆเด้อครับนี่มีดเดียวบ่เนี่ย
มีดเดียวครับ
บางต้นนี่ได้เป็นกิโลแล้วมีดเดียวได้หลายปาด
แต่หอยไว้
ไหวบ่มันหนักเนาะ
บ่
โอ้ <laughs> โอ้มันหยังกระดอกกระเดี่ยอยากให้มันเบิ่งถ้วยบ่แม่นถ้วยน้อยๆเด้ยางหยังครับเนี่ย
สองห้าหนึ่งครับ
สองห้าหนึ่งปาดเบิ่งถ้วยเนี่ยเบิ่งถ้วยกับเทียบกับคนน่ะมีดเดียวบ่เดี๋ยวจังไปหัดไปกรีดอยู่บ้านเนาะยางมาเลเนาะแต่อันนี้สองห้าหนึ่งโอ้ยคันเบิ่งในอันเขาเรียกว่าเบิ่งอยู่ในไอ้คลิปเนี่ยมันคือมันน้อยเนาะเบิ่งมาเบิ่งอีหลีเพ
สองลิตรครึ่งเลยอาจารย์
สองลิตรครึ่งบ่เขาเรียกอืมอืม
มีฝนมากกว่าเช้าอย่างยัง
คัน คันแม่นั่นแข็งๆนะมันได้อยู่บ่สองกิโลคันแม่เบิดเต็มนี่
คันแม่นเฮาอัดรอบหนึ่งอะได้ครับ
ถ้วยหนึ่งเนี่ยสองกิโล
ครับ ถ้าเฮาอัดไปครั้งหนึ่งอะ
โอ้ยฉีดน้ำหมักอาจารย์ต้นไปหลายรอบแล้วล่ะไม่รู้กี่รอบแล้วแต่เบิ่งอันผิวมันนะโอ้สมพอมันจังได้หลาย
อาจารย์เบิ่งมันเบิ่งมันสร้างเนื้อจากรอยกรีดของเดือนพฤษภาแม่นบ่
สร้างเนื้อไม้ สภา
แอะมิถุนากรกฎาลงมาเนี่ย
อืม
มันมันมันสูงกว่าของปีที่แล้วเดะเนี่ย
อันอันที่เริ่มอันทาเนี่ยนะ
แม่น
เฮาทาเอานั่นบ่หรือพ่นส่วนนี้
แม่น เทิงทนเทิงทา
ทั้งหมดทาแล้วแต่อารมณ์
ครับ
แล้วแต่สะดวกมันมันนูนเนาะมันนูนมันสร้างเร็วๆไป
แม่นมันนูนมันนูนกว่า มันนูนกว่าของปีที่แล้ว
อืม
อันนี้อันนี้มาลีผม
อันนี้เป็นมะเลรุดมาบ่
ผมเปิดขึ้นหน้าเทิงผมเอามาซ่อมใหม่สองห้าหนึ่งมันตาย
ยางมะเลบ่อันนี้นะ
แม่นสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มันเหลืองๆเนาะ
ครับ
สีมันคือเหลืองๆกว่าสองห้าหนึ่งปาด
อันเนี้ยเพิ่งเปิด
โอ้เบิ่งสูงจะรูดขึ้นไป <laughs> ยางมาเลสามศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรวะ
แม่นครับ
โอ้ยมักมักอยู่ยางนี่ เอฟซี
เนี่ยมันป่วย มันป่วยสี่ต้น ถากทาน้ำหมักไว้
ใช้ใช้ไปเบิ่งบ่มันป่วย
เนี่ยใบเหลืองๆเนี่ยมันป่วยครับ
เออมันเริ่มแทงยอดออกมาแล้วเห็นบ่แม่นบ่ต้นต้นนี่บ่ต้นที่แทงยอดนี่บ่
แม่นครับ ที่ที่หาต้นนี่มันป่วยไปเลย
โอ้
เนี่ยเป็นถากแล้วก็ทาไว้นี่
เออเออเนี่ย
มันสร้างเปลือกใหม่แล้วนี่
อันนี้คือคือถากบ่
แม่นถากถากแล้วก็ทาด้วยน้ำหมักผสมผสมกับปุ๋ยอินทรีย์
น้ำหมัก อืม
แช่ไว้คืนหนึ่งเอาน้ำหมักแช่ปุ๋ยไว้คืนหนึ่งแล้วมาทา
โอ้ยเบิ่งแน่วะอยากให้ดูใกล้ๆคือคือถ้าดูในรูปในคลิปนี่บ่ปานใดแต่ว่าเห็นเนี่ยมันแตกเนาะมันสร้างเนื้อใหม่
แม่นครับ ถ้าเราบ่ถากมันมันบ่กระตุ้นเดะมันบ่แตกเดะมันสินอนนิ่งเลยมัน
เห็นไหมเห็นไหมได้ความรู้
ถ้ามันเข้าสปอร์นะ
นี่เข้าสปอร์ผม <laughs> สุดยอดเลยโอ้มันสร้างเนื้อใหม่
นี่นี่นะนี่ ไอ้นี่มันเริ่มแตกแล้ววะ
ฮะ
นี่คือกันนี่ อันนี้ทำวิสูตรเดียวกันไปเลย
ขูดแล้วก็ทาเนาะ
แม่นครับ ขูดบางๆนะ
ขูดบางๆเห็นมันอันนี้คือมีเนื้อเสียมันนั่นแหละผิวผิวกำพร้ามันแตกออกมาแล้ว
อันนี้มันมัน
ข้างนอกเนี่ยผิวกำพร้า
แม่มันมันเริ่มที่ทิ่มแล้วครับ
มันทิมทิมสลัดผิวเก่าออก
เนี่ยหาต้นนี่ป่วยทุกต้นเลย
โอ
เนี่ย
้
ผมผมจิ้มดูนี่
มีน้ำหมด
ครับ
จิ้มดูก็มีน้ำหมด
เหลือต้นเดียวที่ที่ป่วยแห้ง ที่บ่มี
แต่แต่ให้ดูว่า แตกยอดออกมาเยอะอยู่เริ่มแตกยอดออกมาแล้วก็มีที่ป่วยป่วยแห้งเลยเนาะ
ป่วยแห้งครับ
ไม่รู้เป็นโรคอะไร
ต้องหยุดกรีดเลย
เดี๋ยว ให้ดูคลิปคลิปต่อไปดีกว่า เอานี้คลิปนี้ตัดแค่นี้ก่อนดูต่อ ดูคลิปหน้าไอ้เรื่องป่วยๆ